อันธรรมยังโอวาทปาติโมคาคาายยปานามาเซสาปภาปัสสะอาตารนังการไม่ทำบาปทัง้งปวงกุสารสุปสัสมปธาการทำกุศลให้ถึงพรจาริตตาปะิโยทปานัง การชำระจิตของตนให้ข่าวรอบเอตังพุทธานาสาสนังคำสั่งอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปตีติฆาขันติคือความอดกัน้นเป็นธรรมเรื่องเบากิเลสอย่างยิง่งนิพพานาังปรมังวทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวปณิพานว่าเป็นธรรมันยิ่งนาหิปัชิตโตปรูปปคาติผู้กราจัสัตว์อื่นดูไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปารังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเกเจจะสั่งว่าการสำรวมในปาติโมกมัตตัญญุตาจากพัตตาสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญงจากศยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอทิจิเตจะอายโยโค วามมันประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธา,าศาสนังทำหุกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนาโาาาะโมตสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสามัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต nggak mausa ke wattu arah atau sem budasa ini bisamahwa

ลูปฏิปันโนภะกวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะกวะโตสาวกสังโฆสามีชิปฏิปันโนภะกวะโตสาวกสังโฆยะทิชังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตตาปุริสับปุมารา เอซ่พมคาวัตุสาวกัสังโกอาหุไนโยปาหุไนโยทักหินไนโยอังชะริการะนิโยอนุตตะรังปุญญาเขตตังโลกัสสานิปปาหุสสะหัสสะมพินิมิตัสามุทันตัง ผีเมฆรังอุทิตโคราศาสนมารังทานที่ธรรมวิจินาจิตวามุนิโทตันเตชะสาวกวาตุเตชยมังการนิมาราติเรกามาติยุจิตสัพพารัติ โรัมปนารวะกามาตมะหัตยักขันขันติสุทันตาวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชัยมังคลานินาราทิริคกาวารังอติมัตตุ ตาุนันตังเมตตังตเสกวิธีนาชิตวามุนิโตตันเตจะสาพาวัตุเตชยมังคะลานิอุคิตตักขามติหัตถาสุทารุนันตังอาวันติโยชนะบัตังกุริมาระวันตัง อิติปิสังขตะมโนจิตตวามุนินโทตันเตจะสาภาวตุเตชยมังคลานิกัตตานาตธรรมุทาริวะครับทีนิยาจินใจทุตวจะนังชานกายมัณเชสันติ มวิธินาชิตตวามูนินโทนัสเตชะสาปวัตุเตชัยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจะกวาทัเตตุวาทาพิโรปิตามังอติอันทะพูตังปัญญาปทิปัจจาริโตชิตตวามุนินโท न्ते च सा भवतु ते च यमङ्गलानि अन्धोपनन्धभुजकं विपुठं महित्यं पुत्रेन चेरभुजकेन गमातयन्तो इत्तु भजे อังเตชะสาปาวัตุเตชะยะมังคะลานิทุขะาตาิทิฏฐะเทนะสุขันทาหันังพรหมมิสุทธิชุติมิตรพิบัตทิทิธานังยานาคเทนวิจินาชิตวามุนิน บุญจะใช้ยมังลากหันถ้าทาดเราวาจโนทินาทิ่เนาราเตมะตันทิที่ตวานิเกาวิวิธานิจุปัดทวานิโมขังสุขังอธิกรรมยานโรสะบัญโย มหาปารุณิกนาโตหิตายสัพพปานินังปุเรตวาบาลมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชยมังคะรังชยันโตโพธิยามูเรสกัยยานังน kalau hewan Tawang bisa yoho sayasu saya manggale abalangtes siise padawit mau kal สุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุมุปุตโตจะสุยิทังธรรมจาริสุปาทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปาทาคินังปาทาคินังมโนกรรมังปานิิเตปทา kakni ka sawwanapanpat padaginene Hawangkarangahkan sahabatwata sapdan nu ปาวันตุเตภะวัตุสัพปะมังค์รังลักขันตุสัพปเทวตาสัพพธัมมานุปาวิณสังหาโสติปาวันตุเตภะวัตุสัพปะมังค์รังลักขันตุสัพปเทวตาสัพธัมสานุภาเว สัวัน